จะเดินทางมายังไงผมก็เลือกรถทัวร์นะครับ ทีนี้ก็ไปถามในเพจก็แนะนำเข้ามานะครับว่าถ้าจะเดินทางมาที่จังหวัดเลยภูกระดึงเนี่ยให้นั่งแอร์เมืองเลยนะวันอาทิตย์ตัดสินใจอยากจะมาวันจันทร์ดูรายละเอียดจองตั๋วจองที่พักจองเต็นท์ต่างๆ วันอังคารช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งนะฮะก็เดินทางจากหมอชิดนะครับ มาที่นี่ มาถึงประมาณตีห้าที่ผานกเขาที่ร้านเจ๊กิมนะครับต้องบอกว่าร้านนี้ผม ได้ยินชื่อมาพอสมควรแล้วนะฮะแต่ว่าไม่เคยใช้บริการนะฮะ บอกว่าร้านน่ารักมากๆเลยนะครับเขาก็จะมีจริงๆอ่ะถ้าเราไม่เข้าไปถาม พี่พนักงานถามเฮียแกถามอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ฟังเสียงตามสายที่เขาตั้งเปิดออโต้ไว้ได้เลยนะก็จะบอกรายละเอียดว่า ตรงไหนทำอะไรนะครับมาสามารถเข้าไปในร้านเขา พัก นอนปูส่งปูเสื่ออะไรเงี้ยได้เลยนะฮะ อาหารราคายังไงนะครับใช้ห้องน้ำได้ฟรีมีที่ชาร์จแบตฟรีแต่เป็นในส่วนของ ยู เอส บี อะไรพวกนี้นะก็มีบริการไว้